ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆตอนนี้ครับว่างจากงานละครแล้วนะครับก็จะมารีวิวนะครับเกมใหม่ เกมฟุตบอลนะครับ Soccer Manager นะครับ 2022 เนาะ ก็เป็นเกมแบบบริหารทีมฟุตบอลเนาะแล้วก็เป็นโค้ชด้วยทำทุกอย่างในทีมเลยจัดทีมได้อะไรได้หมดซื้อตัวนักเตะขายนักเตะได้ยืมนักเตะได้หมดเลย วันนี้เราจะมาเล่นทีมของคนไทยกันลีกก็เยอะแยะมากมายนะ เราจะมาเล่นลีกอังกฤษนะครับทีมเลสเตอร์นะครับ ก็มีเงินประมาณ 60M นะ โอเคครับ ตอนนี้ผมจะซื้อนักเตะนะไทยนะครับเข้ามาร่วมทีมให้หมดเลยอย่างชนาธิปนะครับธีราทร อะไรแบบนี้นะ ก็เรามีเงินอยู่ 61M นะครับด้านบนขวาเนาะ แล้วก็มีเหรียญทอง100เหรียญนะครับเขาแจกนะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบหน้าบ้านนะก็จะมีข่าวสารต่างๆนะครับ ในการที่เราจะ ต่อสัญญาก็จะมาเตือนแล้วว่าใครจะหมดสัญญานะครับอะไรแบบนี้เนาะ นี่เกมนี้ลิขสิทธิ์นักเตะนะครับ 25,000 คนเลยนะรูปพร้อมอะไรพร้อมหมดนะครับ ก็แนะนำเลย เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆแล้วก็จะเป็น คล้ายๆการฝึกนะฝึกซ้อมสามารถตั้งได้หมดเลยเนี่ยเขาก็จะสอนนะครับว่า จะเพิ่มอะไรพวก stat อ่ะ จะเพิ่มโกหรือ การตั้งรับหรือว่าจะเป็นการสวนกลับ พวกอะไรอ่ะ โจมตีอะไรเงี้ยสามารถตั้งค่าเองได้หมดเลย มาดูถึง ทีมของเราบ้างนะครับก็เป็นอย่างนี้นะ ว่ามีนักเตะอะไรบ้างนะครับแล้วก็ มีทีมสำรองด้วยนี่ครับนักเตะไทย ของกันนะครับ นี่ครับ ย้ายไปทีมชุดใหญ่ มาแล้ว โอเคประมาณนี้นะแล้วก็เป็น manager ระบบทีมแล้วก็คือชื่อของเรานะครับ ก็ เป็นตารางต่างๆนะอันนี้เป็นตารางแข่งเนาะ อันนี้เป็นระบบการเงินนะครับรายรับรายจ่ายนะว่าจ่ายค่าอะไรบ้าง อันนี้เป็นเทคนิค ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะเอาน้องกันนะครับโอ้โห น้องกันแบบ stat น้อยมากเพื่อนๆดูดิ45 <laughs> โอ้โห ก็ถือว่ายังเป็นนักเตะเราดาวรุ่งเนาะอายุ21นะครับ นี่ระบบลีก ก็ก่อนที่จะเปิดลีกนะครับก็จะมี pre-season นะ แบบกระชับมิตรนะครับ ทดลองนักเตะอะไรแบบนี้เนาะ นี้ ซื้อขายนักเตะครับเพื่อนๆเราจะมาซื้อนักเตะไทยกัน แล้วก็มาค้นหานะครับ นักเตะไทยของเรานะครับอยู่ในเจลีกเนาะ ชนาธิปนะครับกับธีราทร กด search ไปเลย นี่ครับชนาธิปโอ้โห stat 66 6M นะครับ นี่ โอเคอยู่นะ มีรูปด้วย โอ้ความเร็วนี่77เลยเพื่อน โอเค ซื้อเลยครับผมอยากจะได้อยู่แล้วนะ ผมยื่นไป 10M เลย เพื่อแบบ อยากได้มากนะก็อย่าง 6M นะครับเราก็เพิ่มไปสัก 8M 10M เนาะ ให้ทีมมันพิจารณานะครับ แล้วก็ธีราทรนะครับอยู่ มารินอส ผมดูก่อน เอลแบร์นะเอลแบร์นี่ มีหมดเลยนะครับ นี่ธีราทรบุญมาทันนะครับของเราเนาะ stat 63นะ โอเคครับ ธีราทร2.7 นะครับ M เนาะก็ถูกมากเลย ซื้อมันเลยเอามาเล่นพรีเมียร์ลีกให้หมด ก็ยื่นไป7 ล้านแล้วกัน5 ล้านก็ได้ ยื่นไปก่อน โอเคครับแล้วก็ กดต่อไปนะเพื่อให้มันแบบข้ามวันเนาะ โอเค แล้วก็คอยดูที่กล่องจดหมายนะเพื่อนนะ เรียบร้อยยื่นไปแล้ว แต่รอการตอบกลับนะนี่กำลังพิจารณาอยู่นะสโมสร อันนี้เขาจะให้แบบเราเลือก โค้ดเนาะว่าเราจะเอาแบบหน้าตาแบบไหนผมเลือกคนกลาง ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับชอบแบบไหนดำๆก็มี ก็เรียบร้อยแล้วชนาธิปติดต่อกลับมาแล้วนะ ก็ มายื่น เงินเดือนกันนะครับ ก่อนนี้คือ สัญญานะว่าจะเอากี่ปีเนาะก็เซ็น5 ปีไปเลย ก็ให้ชนาธิป 80,000 ไปเลยนะ 80,000 ต่อสัปดาห์ อยู่ในแบบคีย์เพย์เลยแบบสำคัญสุดๆ ก็โอเคครับเซ็น5 ปีไปเลยนะให้50,000 กว่านะครับเขาขอมาแค่ 24,000 เองนะโอเคแล้วก็ confirm ไปเลย โอเคมาถึงธีราทร ก็ยื่นสัญญาเหมือนกัน3 ปีขอมา 16,500 นะ ให้เหมือนชนาธิปเลยแล้วกัน ให้ไป 45,000 เลย ให้เป็น key play ด้วย โอเค แล้วก็รอนักเตะตอบกลับมาอีกทีนะเพื่อนนะก็ รอขนกระเป๋าย้ายเข้าทีมเราได้เลยนะ เรียบร้อยครับ ก็มาเป็นนักเตะของเราเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ move ทีมหลักไปเลย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปเจอโมนาโกกันนะ นี่ ไม่รู้จะไหวป่ะนะจะเอานักเตะไทยลงให้หมดเลย นี่ชนาธิปนี่ลงแทนเปเรสเลย แล้วตรงแบ็คขวานี่ ให้น้องการเล่นนะ แล้วก็ให้ธีราทรยืนแบ็คซ้ายนะ โอเคก็ stat ชนาธิปนี่ดูดีสุดเลยนะ66เนาะ นอกนั้นก็45 63นะ <laughs> ก็ ให้มีส่วนร่วมกับทีมแล้วกันโอเค อันนี้เขาเป็นนักเตะใหม่นะให้เลือกเลขไปเลย ผมก็ auto ไปเลยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวลองนักเตะใหม่หน่อยครับว่าเป็นไงกันบ้างนะนักเตะไทย ลุยพรีเมียร์ลีกครับ นี่ ก็ ให้ชนาธิปเป็นมิดฟิลด์นะตัวรุกเนาะกด play ไปเลยเดี๋ยวจะเล่นแบบไฮไลท์ทุกตอนเลยนะเพื่อนๆดูซิว่านักเตะไทยของเราเป็นไงบ้างนะ ก็โมนาโกถือว่าเป็นทีมใหญ่นะ stat เขาก็ไม่ธรรมดานะ70ฝ่ายทุกตัว ก็ใครที่สนใจก็ลองไปโหลดมาเล่นได้นะครับ Soccer Manager นะครับ 2022 เนาะก็เพิ่งเปิดใหม่ๆเลยครับ ดูการเดินลงสนาม ไม่ธรรมดาครับแล้วดูหน้าครับมีแบบลิขสิทธิ์ 25,000 คนนะครับเพื่อนๆแทบทุกลีก ก็ค่อนข้างแบบโอเคเลยอะ ผมว่านะ โอเคไปดู gameplay กัน ชนาธิปได้บอล บุญมาทันครับ เปิดเข้ามานะ ก็ไม่รู้ว่าไหวป่ะเดี๋ยวผมลองตั้ง speed สิ ดูไฮไลท์ทุกตอนนะแล้วก็สามารถ จะปรับได้นะว่าจะเป็น 3D หรือ 2D นะปรับแบบทีวีก็ได้ใครชอบแบบไหนนะ พวกระบบกล้องนะ ก็ประมาณนี้ครับนี่น้องกันครับ ธีราทรเปิดมา เคลียร์ไปได้นะครับโมนาโก NDD ชนาธิปครับ บุญมาทันครับ ยิงไปโอ้โห รวมๆเกมเขาก็ gameplay ค่อนข้างดีนะ อันนี้คือ ไฮไลท์แบบ 3D เนาะก็ภาพค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวผมจะลองตั้งกล้องให้มันใกล้กว่านี้นิดนึงนะ อันนี้แบบไกลเนาะ อ๋อ อันนี้แบบใกล้สุดละ โอเค ก็อันนี้เป็น pre-season นะครับ ก็เป็นแบบอุ่นเครื่องนะ ดูตัวนักเตะนะครับ ก่อนที่จะเปิดลีกจริงนะครับ ก็เกมเพิ่งแบบเปิดสดๆร้อนๆครับ ใครที่สนใจเกมฟุตบอลนะ แนวบริหารทีมแบบนี้นะ สามารถซื้อนักเตะได้ ขายนักเตะได้ ยืมนักเตะได้นะ แล้วก็ ดูแลการเงินต่างๆนะครับ ในสโมสรรวมถึงการเป็นโค้ชด้วยวางเทคนิคด้วยนะเพื่อนๆนะ อ้าวโหย ชนาธิปเกือบแล้ว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ gameplay ก็ค่อนข้างสูสีนะครับ ธีราทรนี่มีส่วนร่วมมากนะในการเติมเป็นแบ็กซ้ายนะครับ เติมขึ้นมานะ ก็จะตัดมาเฉพาะไฮไลท์นะเพื่อนๆ ก็ให้ดู gameplay โดยรวมครับ วาร์ดี้เป็นไงยิงไหม เรียบร้อยครับเพื่อนๆดูว่าเวลายิงก็จะมีรูปเจมี่วาร์ดี้นะครับ แบบลิขสิทธิ์ถูกต้องครับ 25,000 คนนะเพื่อนๆนะ แล้วก็มี replay ให้ดูด้วยนี่ โอเคเราจะข้ามไปเลย ประมาณนี้ครับ จบครึ่งแรกครับเพื่อนๆโอเคครับเราก็สามารถมาปรับเทคนิคได้นะ จะเปลี่ยนแผนก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วแต่เลย ใครจะปรับเป็นแผนอะไรนะครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนตัวก็แค่ลากลงไปนะแบบนี้นะ ผมว่าจะไม่เปลี่ยนอะไรครับ ก็ confirm ไปเลย confirm ไป เปเรร่าครับแม่หลุดมาแล้ว แล้วก็นอกจากเกมลีกครับก็จะมีพวกบอลถ้วยนะครับ แบบเหมือนจริงเลยบอลถ้วยแล้วก็ บอลยุโรปอะไรมีหมดนะครับเพื่อนๆก็แบบ เหมือนเราแข่งเกมแบบ manager จริงๆอ่ะแบบใครที่เคยเล่น FMCM ในคอมพิวเตอร์มาก่อนเนาะ จะรู้เลยว่าโอ้โหมันมีการปั้นนักเตะดาวรุ่งเนี่ยนะเพื่อจะขายนะอะไรแบบนี้เนาะ ก็ไปหานักเตะดาวรุ่งอายุน้อยๆมาปั้นเนาะสนุกดีครับเกม manager แบบนี้นะ ไหนผมลองดูเรตติ้งนี้ ชนาธิปนี่เท่าไหร่ นักเตะของเราเท่าไหร่เรตติ้ง โอ้ย ชนาธิปเล่น 9.2 เพื่อนๆไม่ธรรมดาบุญมาทันนี่เล่น 7.4 โหเล่นดีทุกตัวเลย น้องกันก็ เล่น 8.2 ไม่ธรรมดาเพื่อนๆ โอ้ย ชนาธิปโอโดนไอ้นี่แล้ว โดนเสียบ แล้วก็แย่งไปยิง แม่ เผลอๆมีแพ้ครับเพื่อนๆ ถ้ายังไม่เอาตัวจริงลงแล้วก็เป็นการแบบเอานักเตะไทยลงนะครับลองทีมหน่อย ก็ถือว่าเล่นได้ดีครับ เอ้าเฮ้ยเอาดิโอ้โห ฟาวไปแล้วนะครับเพื่อนๆ น้องกันเราไปเสียบเขานะครับ ก็น่าจะจบด้วยการเสมอแล้วครับผมว่าเอ้ยลองลุ้นก่อน เฮ้ยแหวงเช็ดคาน น่าจะเสมอแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ ยันไว้เพื่อน สวนกลับไปดิเพื่อน โอเคคงจะเป็นแบบ การบุกครั้งสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ โอเคครับก็จบไปด้วยการเสมอนะครับโมนาโกกับเลสเตอร์นะ 1-1 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะว่า นักเตะไทยของเราเล่นได้เท่าไหร่นะ ชนาธิปมาเรตติ้ง 9 เลยนะเพื่อนนะแล้วก็ธีราทรเรตติ้ง 7 นะครับ นี่ครับน้องกัน เรตติ้ง 7 นะครับชนาธิปเล่นดีมากนะ โอเค ก็ผมมานี้นะเพื่อนๆกับ Soccer Manager ครับ 2022 นะมันก็เป็นเกมโทรศัพท์เนาะ โอเคก็ระบบนี่ก็เหมือนจริงมากๆเป็นการแบบทำทีมฟุตบอลของเราเนาะขึ้นมานะครับ โอเคครับประมาณนี้กันใครที่สนใจก็ลองไปโหลดมาเล่นกันเนาะก็แบบเกมเพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆเลยเพื่อน ก็เป็นเกมบริหารทีมฟุตบอลนะที่สนุกมากๆนะผมก็เล่นแทบทุกภาคเลยก็แก้เหงาได้ดีเหลือเกินเวลา รอเกมใหม่ๆนะ PES 22อะไรแบบนี้นะก็โอเคครับประมาณนี้ก็ลองไปหาโหลดกันมาดูเนาะก็คลิปนี้เป็นประโยชน์ใครนะก็ฝากให้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยกันใครที่อยากจะให้รีวิวเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะเดี๋ยวจัดการให้หมดครับ